สวัสดีครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่กาลครั้งหนึ่ง by Nad สำหรับ อี พี นี้มีเรื่องเล่าอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจในหมู่บ้านของผมจะนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังใน อี พี นี้ครับ ที่ผ่านมานะครับในอดีตเนี่ยเราจะเคยพบเห็นข่าวการสูญหายตัวของบุคคลต่างๆเป็นระยะระยะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กน้อยหายไปจากบ้าน ผู้หญิง คนเฒ่าคนแก่หายไปจากบ้านอะไรพวกนี้นะครับ หลายข่าวเลย ทีนี้ในบรรดาหลายๆข่าวเหล่านี้ที่ว่าเนี่ยมันจะมีบางข่าวที่มีการสูญหายตัวของบุคคลต่างๆแบบแปลกๆหรือแม้กระทั่งการค้นพบตัวบุคคลผู้สูญหายแบบแปลกๆในข่าวด้วย ถ้าใครเคยติดตามข่าวอย่างต่อเนื่องก็จะทราบว่ามีเรื่องพวกนี้อยู่ เรื่องราวเหล่านี้นะครับมันจะสอดคล้องกับความเชื่อโบราณอย่างหนึ่งที่คนตามชนบทหรือคนเฒ่าคนแก่เขาจะเรียกว่าผีบังตา นะครับ เรื่องราวทำนองนี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านของผมเช่นเดียวกัน เป็นเรื่องที่ ไม่ได้เกิดขึ้นกับเด็ก ไม่ได้เกิดขึ้นกับผู้หญิงนะ แต่เกิดขึ้นกับคุณตาท่านหนึ่งในหมู่บ้านของผม คุณตาท่านนี้อายุประมาณแปดสิบได้แล้วนะครับ แล้วท่านก็มีอาการป่วยทางสมองนะเป็นโรคชรานั่นแหละนะครับเป็นอัลไซเมอร์ครับ หลงหลงลืมลืม ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์นี้นะครับ คุณตาท่านนี้อาศัยอยู่กับลูกหลานหลายคนนะ ลูกหลานหลายคนช่วยกันดูแลครับเนื่องจากทราบดีว่าคุณตาเนี่ยป่วยอาการทางสมองอัลไซเมอร์เนี่ยนะครับ มีหลายครั้งเลยที่คุณตาหายไปจากบ้านครับ ก็คือเป็นลักษณะของการเดินออกไปจากบ้านแล้วก็หลง หาทางกลับบ้านไม่เจอคือหลงทางครับลืมทางกลับบ้าน ก็เดินไปเรื่อยๆครับ ทำให้ลูกหลานเนี่ยต้องออกติดตามหาตัว เป็นแบบนี้หลายครั้งเลย แล้วทุกครั้งก็หาเจอนะ บางทีก็ไปนั่งอยู่จุดนู้นบ้างไปยืนอยู่จุดนี้บ้างชาวบ้านวิ่งมาบอกบ้างว่าเอ้ยเจอตาแกเดินอยู่ทุ่งนาจุดนั้นจุดนี้บ้างอย่างเงี้ยนะครับลูกหลานก็ไปตามตัวกลับมา ก็จะเป็นอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ครั้งเนี้ยเป็นสิ่งที่แปลกจากทุกๆครั้งครับ เหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่แหละ คุณตาท่าน หายไปจากบ้านเหมือนเดิมเลยนะครับ คือทั้งทั้งที่ลูกหลานก็ช่วยกันกำชับแล้วนะกำชับกันสั่งกันไว้แล้วว่าดูแลตาดีๆอย่าให้ตาหายไปไหน แต่มันก็เป็นไปไม่ได้เนาะที่จะมาจับตาดูตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงไงนะครับเผลอแค่ไม่กี่นาทีครับคุณตาหายไปจากบ้านแล้ว อีกแล้วครับ ลูกหลานก็ออกตามหาเหมือนเดิมเลย ไปตะโกนถามชาวบ้านครับมีใครเห็นตาบ้างไหมอย่างเงี้ยนะครับ ครั้งนี้ไม่มีใครเห็นเลยนะครับว่า คุณตาท่านเนี้ยเดินไปทางไหน นะครับ หลังจากนั้นครับชาวบ้านก็ช่วยกันออกตามค้นหาแล้ว หากันทั้งวันทั้งคืนเลย ซึ่งเป็นเป็นการหาที่แบบไม่เคยหาครั้งใหญ่เท่านี้มาก่อน ทุกครั้งที่ผ่านมาหาไม่นานก็เจอแต่ครั้งนี้ ช่วยกันหาเนี่ยทั้งชาวบ้านด้วยนะครับหากันหลายคน หากันทั้งวันทั้งคืนหาไม่เจอ จนกระทั่งผ่านไปสองวันครับ ลูกหลานญาติพี่น้องก็เริ่มใจไม่ดีแล้วนะครับ พอครบสองวันสี่สิบแปดชั่วโมงก็ไปแจ้งความนะ แจ้งความคนหายกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทางฝ่ายเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ส่ง ทีมงานมาช่วยกันค้นหาด้วยนะครับ ร่วมกับชาวบ้านนี่แหละช่วยกันค้นหา หายังไงก็หาไม่เจอครับ จนกระทั่งในวันที่สามนี่แหละ ญาติคนหนึ่งก็ฉุกคิดขึ้นมานะครับว่า เอาอย่างนี้ไหม เซ่นไหว้ เจ้าที่เจ้าทางนะครับเซ่นไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในหมู่บ้านเพื่อที่จะให้ท่านช่วยเปิดตาให้เรา ช่วยให้เราค้นหาตาเนี่ยให้เจอ นะครับ ลูกหลานก็ช่วยกันจัดพิธีเลยครับจัดพิธีเซ่นไหว้ในหมู่บ้านนี่แหละนะครับเซ่นไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวันที่สามนี่แหละ หลังจากทำพิธีกันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ออกกันติดตามค้นหาเหมือนเดิม หาช่วงกลางวันครับก็ยังหาไม่เจอนะ แต่สุดท้าย ด้วยความพยายาม ไม่ลดละนะก็เจอจนได้ครับมาเจอเอาตอนไหนทราบไหมครับ เจอช่วงเย็นช่วงพลบค่ำผีตากผ้าอ้อม นะครับช่วงโพลเพลแล้ว เพิ่งมาเจอตัวคุณตาครับ เจอตรงไหนทราบไหมครับ เจอคุณตานะครับร่างของคุณตาเนี่ย นอนอยู่ห่างจากไหล่ถนนแค่ สองถึงสาม เมตรแค่นี้เองครับ ซึ่งมันจะมีถนนเส้นหนึ่งในหมู่บ้านที่เป็นถนนลาดยางลาดยางใหม่ๆเลยนะ ช่วงนั้นลาดยางใหม่ๆเลย ชาวบ้านก็ใช้เส้นทางเส้นนี้สัญจรไปมาตลอดแล้วก็เป็นจุดที่ชาวบ้านกับญาติพี่น้องของคุณตาเนี่ยออกตามหาบริเวณนั้นหลายครั้งแล้วแต่ไม่เจอ ไม่เจอนะจุดตรงนั้นแหละ มองไปก็ไม่เห็นอะไรครับทุกคนก็เดินผ่านไปผ่านมาคนก็ขับรถสัญจรผ่านไปผ่านมาจุดนั้นแหละ ก็ไม่เห็นมีใครบอกว่าเจอคุณตาตรงนั้นเลยนะ แต่โพลเพลวันนั้นอ่ะเจอร่างคุณตานอนอยู่ตรงนั้นครับ แล้วยังมีชีวิตอยู่ด้วยนะ สภาพของคุณตาตอนนั้นนะครับก็คือมีมดตอมเต็มเลย นะครับมดกัดคุณตานะมีตุ่มไม่รู้ตัวอะไรกัดบ้างนะเป็นตุ่มทั่วตัวเลยครับ คุณตาก็นอนอยู่งั้นแหละนะครับ นอนไปไหนไม่ได้ช่วยตัวเองไม่ได้ครับ สภาพอยู่แบบนั้นแหละ ตรงนั้นก็จะเป็นป่าละเมาะเตี้ยๆสูงประมาณต้นขานะสูงประมาณต้นขาประมาณหัวเข่าประมาณนี้นะครับ แต่มันไม่ใช่ป่าละเมาะทึบนะเป็นป่าละเมาะที่ค่อนข้างจะโล่งด้วยซ้ำ คือมันแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่เห็นคุณตานะถ้าใครที่ขับรถผ่านถนนจุดนั้นอ่ะ แต่กลับไม่มีใครเห็นคุณตาเลยจริงๆเป็นอะไรที่แปลกมากนะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ย ทุกคนก็ มองไปที่จุดที่ <laughs> เป็นที่สังเกตของทุกคนแทบจะมองกันเป็นตาเดียวคือถัดจากจุดที่พบร่างคุณตาไปแค่ สองถึงสาม เมตรอีกนะครับ นับจากไหล่ถนนมาก็ประมาณ หก หก เจ็ด เมตร ก็มีต้นไม้ต้นใหญ่ต้นหนึ่งที่มันอยู่มานานแล้วนะผมก็เห็นต้นไม้ต้นนี้ตั้งแต่ผมเป็นเด็กนะ จนทุกวันนี้ต้นนี้ก็ยังอยู่ ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่มากครับแล้วก็ ชาวบ้านเนี่ยก็ไม่ไม่ได้ให้ความสนใจกับต้นไม้ต้นนี้นะ แต่หลังจากที่ลูกหลานพาคุณตากลับบ้าน สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือ ลูกหลานนะครับมาช่วยกันแผ้วถางบริเวณรอบๆโคนต้นตัวนั้นแหละจนเลี่ยนเตียนโล่งไปหมดเลย แล้วก็ตั้งศาลเจ้าที่ขึ้นณจุดตรงนั้น ตรงโคนต้นไม้ใหญ่ตรงนั้นแหละ นะครับ อาจจะเป็น อี พี ต่อๆไปนะผมจะไปถ่ายรูปสถานที่จริงมาให้ดูด้วย นะครับ คุณตาก็มีชีวิตอยู่นะหลังจากที่ลูกหลานเจอตัวแล้วนะนะครับแล้วก็พาไปดูแลที่บ้านต่อนะครับ คุณตายังอยู่มาได้อีกตั้งสองปีนะ ก่อนที่คุณตาจะ เ, เสียชีวิตไปด้วยโรคชราจากลูกหลานไปอย่างสงบนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆในช่องทุกท่าน ได้รับรู้รับทราบกันนะครับ หวังว่าทุกท่านจะมีความสุขกับการรับชม อี พี นี้นะครับ พบกับเรื่องราวที่น่าสนใจได้ใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ